บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องจ้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณบ่าย 4 โมงแลงเด้อพี่น้อง แต่ว่าตะเว็นตกดินเร็วเร็วทางสวิตค่ะ มาดามแจ๋วก็พามาเลาะท่งคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะท่งเก็บถั่วลันเตาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน สวยๆ งามๆ เด้อค่ะพี่น้อง ท่งข้างบ้านมาดามแจ๋ว มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องจ๋า ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ค่ะ สวยงามนำมาก่อนอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า นี่ท่งป่าหญ้าป่านั่นเพิ่นเด้อ สวยค่ะพี่น้องจ๋า งามอีหลี ข้างป่าแอปเปิลพี่น้องจ๋า ขึ้นมาให้เก็บหลายหลาย เขาเจ้าก็ปลูกเป็นรักษาดินคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอะเก็บกินได้เนาะ เฮาเก็บเอาแต่ยอดมันพี่น้องจ๋า ค่ะ ปูชู คนก็มาย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นทางคนย่างค่ะ นี่ก็อยู่ในไฮ่ในสวนเขาเจ้า แต่ว่าเก็บได้เด้อพี่น้องเบิ่ง งามอีหลีค่ะ ยอดมัน เก็บเอาแต่ยอดมันพี่น้องจ๋า งามๆ เบิ่ง เต็มค่ะ นี่เป็นดอก ดอกสีม่วงๆ นี่อีกหน่อยก็เป็นฝักเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่ได้เป็นฝักดอกพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวเนาะ เริ่มหนาวมาแล้ว มันก็สิบ่เป็นดอกให้ดอกเนาะ เอามาดามแจ๋วก็บ่เป็นฝักให้ดอก มันสิหนาวก่อนพี่น้อง เอา เก็บเอา ตอนแรกใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อ ไปๆ มาๆ ถอดถุงมือ <laughs> ถอดถุงมือเพราะว่ามันเก็บบ่ถนัดพี่น้องจ้ะ เพิ่นน่ะงามๆ เนาะ เอา เก็บเอาจักถุงหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ ไปลวกกินกับน้ำพริกเนาะ เก็บไปฝากพี่ลุง พี่ลุงมักกินพี่น้อง พี่ลุงก็เป็นแม่ครัวเฮาอยู่ร้านเด้อพี่น้องเด้อ งามๆ ค่ะ นี่ก็แม่นพี่น้องเบิ่ง มีแต่ดุงมัน ตอนซ่อนของกินหลายคักสวิตพี่น้อง ถ้าหากินเป็นเด้อ บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เก็บได้พี่น้อง เก็บได้ค่ะ เห็นบ่ยอดพี่น้องจ้ะ งามงาม อ่อนๆ ค่ะ นี่เพิ่นหนาวพี่น้อง เล่าหนาวหลาย นี่ ยอดใหญ่ๆ โอ้โห เป็นดอกแล้วนั่นจักหน่อยก็เป็นฝักเด้อพี่น้อง นี่ งามงามพี่น้องจ้า นี่ก็แม่นเบิดอโลด เอาผู้ใดสิมาเก็บนำข่อยบ่จัน เก็บไปลวกเด้อพี่น้อง กินกับน้ำพริก แซ่บคือหยังพี่น้อง นี่ งามงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ หลายค่ะ เต็ม คือจั่งที่มาดามแจ๋วเคยบอกไปเนาะ เขาเจ้าปลูกไว้สำหรับปรับปรุงดินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาเก็บได้เนาะ เบิ่งนี่ดอกอีหยังบุ บ่ฮู้ งามคือกันค่ะพี่น้อง มาดามแจ๋วพามาช้อปปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ช้อปปิ้งอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ช้อปปิ้งผักมื้อนี้ค่ะ งามๆ พี่น้องจ้า เพิ่นน่ะ ยอดเพิ่น ต้มหวานพี่น้อง ต้มหวาน บรรยากาศอย่างดีพี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง ถอดถุงมือละข่อย ข่อยเก็บบ่ถนัด ยอดใหญ่ๆ โอ้อัวพี่น้อง เบิ่ง หวานแท้เด้พี่น้องนี่ นี่ค่ะ หวานค่ะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนี่ อย่างแซ่บค่ะพี่น้องจ้า เก็บกันไปพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งเพิ่นหนาวพี่น้อง เพิ่นได้ตุนเนาะ ผักก็หนาวพี่น้อง หนาวก็สิเหี่ยวเข้าเบิดละพี่น้องเอ้ย เจอหิมะนี่ก็ตายเบิดพี่น้องจ้า นี่ค่ะ งามเลยค่ะ พี่น้องจ้า มาดามแจ๋วพามาเก็บยอดถั่วลันเตาเด้อ ยอดใหญ่ๆ โอ้อัวพี่น้องเบิ่งค่ะ งามๆ เลยค่ะ กำลังเป็นดอกเลย นี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ ขึ้นเต็มพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆ แบบนี้ค่ะพี่น้อง เก็บเอาไปลวกกินกับน้ำพริก แซ่บคือหยังนี่ หาอยู่หากินแบบคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ช้อปปิ้งกับมาดามแจ๋วคือเก่าพี่น้องจ้า ช้อปปิ้งในป่า ในท่ง ท้องทุ่งนาพี่น้อง เบิ่งงามๆ ค่ะ อ่อนๆ งามๆ พี่น้อง นี่ ยอดอ่อนๆ งามๆ ค่ะ ถั่วลันเตาเด้อพี่น้องเด้อ ยอดถั่วลันเตาค่ะ เก็บนำกันม่วนๆ มื้อนี้พี่น้อง ค่ะ เบิ่งพี่น้อง ผักย่างอังหนาเขาเจ้าเนาะ หัวไชเท้ายังงามพี่น้องจ้า เต็ม บางคนก็ถอนเล่นพี่น้อง ข่อยลดนาย ข่อยลงงาม อากาศถอนเล่นเนาะ ยังงามพะโลพะงานเบิ่งเนี่ยพี่น้อง หัวใหญ่ๆ งามๆ เต็มแม่นเบิดเด้อพี่น้อง หลายโพด หลายโพดหลายโพค่ะ เบิ่งค่ะ หัวนี่แฮงงามพี่น้องเบิ่ง พอด นี่ อันนี้ต้นเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เบิ่งหัวเพิ่นพี่น้อง เพิ่นขึ้นมา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งดีๆ ก่อน เพิ่นน่ะ หัวใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว หัวไชเท้าฝรั่งพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน แกงกินแล้วหวานหวานพี่น้อง นี่ก็เป็นหัวไชเท้าค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นชาวไร่ชาวนาสวิสเพิ่นปลูกไว้เนาะ เพื่อบำรุงดินค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นป่าประมาณนี้ล่ะ ปลูกไว้หลายพี่น้องจ้า ไผอยากมาช้อปปิ้งก็มาช้อปปิ้งนำไร่นำนา นำสวนจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ แม่นเบิดป่าเข้าไปนี่พี่น้อง มาดามแจ๋วก็มาเก็บถั่วลันเตา เก็บหัวไชเท้าแถวนี้นี่ค่ะพี่น้อง นี่มีแต่หัวงามๆ ปลูกสลับกันในป่าแบบนี้เด้อพี่น้อง เขาจะเอาในมันมาหว่านหรือมันขึ้นเอง มาดามแจ๋วก็บ่แน่ใจคือกันเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งแบบนี้งามงามหลายค่ะ มื้อก่อนก็เก็บไปแล้วเนาะ มื้อนี้บ่เอาพี่น้อง ยังหลายอยู่ค่ะ แกงจืดหัวไชเท้าแกงส้มเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินไปก็หลายแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วสิมาเก็บ เอาแต่ยอดถั่วลันเต่าพี่น้องแต่ว่าเห็นมันงามก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งนำพร้อมนี่ค่ะ เห็นบ่คะ สวยอีหลีเด้อค่ะหัวใหญ่ๆงามๆจังซี่เนาะ นี่ถ้าเป็นบ้านเฮาเอาไปแกงจืดหัวไชเท้าพี่น้อง โอ้หลายค่ะพี่น้องจ้าพุ่นน่ะเข้าไปข้างในก็หลายพุ่นน่ะ แม่นเบิดค่ะพี่น้องนี่ นี่ดอกที่เป็นดอกขาวๆนะพี่น้อง นี่ก็สิเป็น ดอกเพิ่นละ นี่ค่ะเขาเจ้าก็สิปลูกไว้นำข้างทางจังซี่พี่น้อง ก็บ่แม่นข้างทางหรอกในไร่ในสวนเขาเจ้าเนาะ นี่ค่ะแม่นเบิดแต่ว่าก็ปลูกสลับแซมหญ้าเข้าไปพี่น้องจ้ะ เบิ่งค่ะแบบนี้เนาะ นี่ พุ่นน่ะแม่นเบิดอโลดค่ะพี่น้อง ค่ะ ใครอยากได้ก็เก็บเขาเจ้าก็บ่ว่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอาไปเบิดเอาไปหลายเนาะมื้อนี้บ่เอาพี่น้องจ้ะมื้อนี้มาดามแจ๋วพา มาย่างเบิ่งซื่อๆเพราะว่าเห็นมันสวยมันงามเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหัวมันขึ้นมาข่อยอ่อนซ้อนนะพี่น้องเบิ่งค่ะ หลายคัก เพิ่นน่ะ มาสั่นเนาะเบิ่งหัวนี่พี่น้อง เบิ่งหัวเพิ่น ฮอด หัวนี่กินเบิดบ้านกับบ่อันนั้นได้พี่น้องเบิ่งหัวเพิ่นเบิ่ง บ่แม่นน้อยๆพี่น้องจ้า หัวเพิ่น เนาะ หัวใหญ่ๆเลย นี่ก็แม่นพี่น้องเพิ่นน่ะขึ้นมาจนแตกเห็นบ่คะพี่น้อง นี่ พุ่นน่ะโอ้หลาย สวยงาม พามาย่างเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเพราะว่าเห็นมันงามนะพี่น้องเบิ่งค่ะ พุ่นน่ะก็แม่น ทั้งพี่ก็หลาย เขาเจ้าบ่กินฝรั่งพี่น้อง มีแต่ข่อยนี่ล่ะอ่อนซ้อน ข่อยอ่อนซ้อนข่อยก็กินจนเบื่อแล้วพี่น้องเบิ่งหั่นน่ะ เต็มเด้อค่ะเด้อเห็นบ่คะ นี่ค่ะหัวเพิ่น สั้นเทอเลอทาล่าขึ้นมา โอ้เต็มหลายคัก พี่น้อง ดินเขาเจ้าดีเนาะ เบิ่งพี่น้องนี่ค่ะ งามๆเลย เอ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วกับพาเบิ่ง ย่างเบิ่งบรรยากาศสวยๆเนาะค่ะเนาะ สวยๆงามๆของท้องทุ่งสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จังได๋ก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะจังได๋ก็ฝากไว้แน่เนาะค่ะเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ค่ะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า พ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อค่ะ เป็นกำลังใจมาดามแจ๋วแน่เนาะค่ะเนาะเอาสิไปแล้วก็บ่ไปจักเทื่อเอาเบิ่งวิวทั้งผู้สะก่อนซั่นน่ะ งามพี่น้องจ๋างามหลาย บรรยากาศดีดี อ่ะ มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับมาดามแจ๋วกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ